เครื่องดื่มที่หลายคนชื่นชอบในสังคมปัจจุบัน นั่นคือเบียร์ ซึ่งในหลายๆประเทศ เบียร์ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพักผ่อนหย่อนใจ การพบปะสังสรรค์ และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางเมือง เบียร์ถึงมีราคาแพง จนเราอาจจะต้องคิดหนักก่อนซื้อ วันนี้ Al Society จะพาไปสำรวจว่าเมืองไหนบ้างที่เบียร์แพงที่สุดในโลก พร้อมหาคำตอบว่าทำไมราคามันถึงสูงขนาดนั้น และเบียร์แพงมันดีหรือคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด อย่างแรกเราต้องเริ่มต้นด้วยการสำรวจเมืองที่ราคาของเบียร์แพงที่สุดในโลกกันก่อน หลายๆคนอาจจะคิดว่าหมายถึงแค่เมืองที่มีค่าครองชีพสูง หรือเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆ แต่จริงๆแล้วการที่ราคาเบียร์สูงไม่ได้เกี่ยวกับค่าครองชีพเท่านั้น มันยังมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ราคาของเบียร์พุ่งสูงขึ้นอีกด้วย โดยเมืองเหล่านี้มีการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด ซึ่งไม่ใช่แค่ภาษีที่มีผลกระทบต่อตัวเลขราคาของเบียร์ แต่ยังรวมถึงกฎหมายและระเบียบต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการผลิตและการจำหน่ายเบียร์ในแต่ละประเทศ พวกเมืองเหล่านี้มักจะใช้วิธีการเก็บภาษีสูงจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดการบริโภคแอลกอฮอล์เกินพอดี ในกรณีนี้เบียร์ก็ถูกเก็บภาษีจนราคาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ นอกจากภาษีแล้วยังมีเรื่องของการนำเข้าอีกด้วย บางเมืองที่มีราคาแพงเป็นเพราะว่าพวกเขาจะต้องนำเข้าเบียร์จากต่างประเทศ หรือแม้แต่วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ซึ่งไม่ใช่แค่เบียร์นำเข้าเอง แต่ยังรวมถึงค่าขนส่ง การจัดเก็บ การกระจายสินค้า รวมถึงปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น นั่นหมายความว่าในบางเมืองการดื่มเบียร์ไม่ได้จ่ายเพียงแค่ค่าภาษีหรือค่าผลิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงค่าบริการต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในราคาของมันอีกด้วยนั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่สิบ เฮลซิงกิ ฟินแลนด์ ที่เฮลซิงกิ ภาษีและค่าครองชีพมีอัตราที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ นี่เลยเป็นเหตุที่ทำให้ราคาเบียร์สูงขึ้น นอกจากนี้เขายังมีกฎระเบียบที่เข้มงวดเกี่ยวกับการขายและการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำให้ต้นทุนการดำเนินการสูงขึ้นไปอีก ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ต่อมาอันดับที่เก้า เจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ ที่เจนีวาก็มีค่าครองชีพสูง ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงเบียร์สูงตามไปด้วย สวิตเซอร์แลนด์เองก็ได้มีการเก็บภาษีจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อควบคุมการบริโภคและเพิ่มรายได้ของรัฐด้วยค่ะ ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่แปด กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย ที่มาเลเซียเองก็มีการเก็บภาษีสูงจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อควบคุมการบริโภคและเพิ่มรายได้ของรัฐเหมือนกันค่ะ กัวลาลัมเปอร์มีค่าครองชีพสูง ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงเบียร์สูงตามไปด้วย ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามสอง ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่ เจ็ด ออสโล นอร์เวย์ ออสโล ภาษีและค่าครองชีพสูง ส่งผลให้ราคาเบียร์สูงขึ้น การขายก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวด นี่เลยทำให้ต้นทุนการดำเนินการต่างๆสูงขึ้น ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามแปด ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่ หก เบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร เบอร์มิงแฮม มีภาษีและค่าครองชีพสูง นั่นแหละค่ะ ที่มันส่งผลให้ราคาสินค้าต่างๆ รวมถึงเบียร์สูงขึ้น อีกทั้งเมืองนี้มีร้านเบียร์และบาร์จำนวนมาก ทำให้ราคาสูงขึ้นตามการแข่งขัน ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ หยุดก่อน ดูหรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา และก็เสื้อยืด al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ อันดับที่ ห้า ดับลิน ไอร์แลนด์ ค่าครองชีพในดับลินสูง โดยเฉพาะค่าเช่าที่พัก และค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการต่างๆสูง ผับในดับลินต้องเผชิญกับต้นทุนการดำเนินการที่สูง เช่นค่าพลังงาน ค่าประกัน และค่าแรงงาน อีกทั้งดับลินเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม ทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ร้านอาหารและผับต่างๆก็เลยตั้งราคาสูงขึ้น เลยทำให้ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร อยู่ที่ประมาณ สามจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่ สี่ เวลลิงตัน นิวซีแลนด์ เวลลิงตันมีค่าครองชีพสูงกว่าเมืองอื่นๆในประเทศนิวซีแลนด์ แม้ว่าเบียร์อาจจะไม่ได้แพงที่สุดในโลก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่มีราคาสูง นิวซีแลนด์มีวัฒนธรรมการดื่มเบียร์ที่เข้มข้น โดยเฉพาะในเทศกาลหรือกิจกรรมต่างๆ ทำให้การบริโภคเบียร์เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศ นั่นทำให้ผับในย่านท่องเที่ยวมักจะมีราคาสูง เนื่องจากค่าเช่าที่สูง และการตั้งราคาตามความนิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่สาม สิงคโปร์ สิงคโปร์มีการเก็บภาษีจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สูงมาก หรือที่เรียกว่า Sin Tax เพื่อควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และลดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ ภาษีนี้ถูกบวกเข้าไปในราคาสินค้า ทำให้เบียร์มีราคาสูงกว่าที่คาดไว้ในหลายๆเมือง และที่หลายคนไม่รู้นะคะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ต้องนำเข้าเบียร์จากต่างประเทศ ทำให้มีต้นทุนการขนส่งและภาษีนำเข้าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้ราคาเบียร์ที่ผู้บริโภคต้องจ่ายสูงกว่าการผลิตในประเทศ ดังนั้นราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ อันดับที่สอง เมลเบิร์น ออสเตรเลีย ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเก้า ดอลลาร์ ส่วนอันดับที่หนึ่งได้แก่ ซิดนีย์ ออสเตรเลีย เช่นกัน ราคาเฉลี่ยต่อขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ อ่า หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมอันดับหนึ่งและสองอยู่ในประเทศเดียวกัน แต่ราคาถึงต่างกัน แอดอธิบายแบบนี้ค่ะ ซิดนีย์และเมลเบิร์นอยู่ในประเทศออสเตรเลียเหมือนกัน แต่ราคาของเบียร์ในทั้งสองเมืองแตกต่างกันพอสมควร ซิดนีย์มีค่าครองชีพสูงกว่าเมลเบิร์นมาก โดยเฉพาะค่าเช่าที่พักและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ราคาสินค้าทุกประเภท รวมถึงเบียร์ในซิดนีย์สูงตามไปด้วย นอกจากนี้ซิดนีย์ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของออสเตรเลีย ทำให้ความต้องการเบียร์ในเมืองนี้สูงกว่าที่เมลเบิร์น และมีการตั้งราคาสูงขึ้น ในขณะที่เมลเบิร์นมีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าซิดนีย์ ทำให้ราคาของเบียร์ที่นี่ไม่สูงเท่า และการแข่งขันในตลาดเบียร์ก็ไม่รุนแรงเท่าในซิดนีย์ เนื่องจากเมลเบิร์นไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักเช่นเดียวกับซิดนีย์ ด้วยเหตุนี้แม้ว่าทั้งสองเมืองจะอยู่ในประเทศเดียวกัน แต่ปัจจัยต่างๆ เช่นค่าครองชีพ ความเป็นเมืองท่องเที่ยว และการแข่งขันในตลาด ทำให้ราคาของเบียร์ในซิดนีย์สูงกว่าที่เมลเบิร์นนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เห็น การที่ราคาเบียร์ในแต่ละเมืองสูงนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของค่าครองชีพเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยหลายอย่างที่มีผลกระทบ เช่นภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สูง การควบคุมการขายแอลกอฮอล์ในบางประเทศ ต้นทุนการดำเนินการของร้านและผับบาร์ รวมถึงความต้องการของตลาดในแต่ละเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ราคาเบียร์ในแต่ละเมืองแตกต่างกันไป ตามสภาพแวดล้อมและนโยบายของแต่ละประเทศ ดังนั้นเราสามารถเห็นได้ว่าเบียร์ที่แพงไม่ใช่แค่ผลมาจากราคาเบียร์ในตัว แต่ยังสะท้อนถึงปัจจัยหลายด้านที่มีผลกระทบต่อราคาผลิตภัณฑ์นั้นๆ หากคุณกำลังจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมพิจารณาค่าใช้จ่ายในการดื่มเบียร์ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ